คุณกำลังฟัง Lumpsum พอดแคสต์ Lumpsum สนับสนุนทุกเป้าหมายชีวิต
สวัสดีครับพบกับรายการบ้านลงทุนลงทุนให้เป็นแล้วจะเห็นทางรวยครับเงินล้านใครๆก็อยากมีคนที่เขามีเงินล้านแล้วหลายคนพูดไปในทางเดียวกันว่าล้านแรกยากสุดแต่ล้านที่2ล้านที่3และล้านต่อๆไปมันจะง่ายขึ้นโนเองก็ไม่รู้นะครับว่าที่เขาพูดอ่ะจริงหรือเปล่าเพราะว่าโนก็ยังเป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ยังไม่มีเงินล้านแรกงั้นวันนี้เราไปเริ่มต้นพร้อมกันนะครับดูกันว่าถ้าเราอยากมีเงินล้านแรกมันยากง่ายแค่ไหนแล้วกองทุนรวมจะมาช่วยให้เงินล้านแรกเนี้ยมันง่ายขึ้นได้อย่างไรครับเริ่มกันที่เป้าหมายเงินล้านแรกเราต้องลงทุนเดือนละเท่าไหร่ การที่จะบอกว่าบรรลุเป้าหมายเงินทุน1ล้านบาทมันมี3เงื่อนไขสำคัญครับ3เงื่อนไขที่ว่าก็คือข้อแรกเงินเก็บหรือว่าเงินต้นยิ่งมากก็ยิ่งดีข้อที่2คือผลตอบแทนเช่นกันครับยิ่งมากก็ยิ่งดีและข้อที่3ข้อสุดท้ายก็คือเวลายิ่งมากก็ยิ่งดีจาก3ข้อที่โน่พูดไปนะครับมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งก็คือเรื่องของผลตอบแทนไอ้ข้อนี้สำคัญเพราะมันมีข้อนี้เราจึงจำเป็นต้องนำเงินไปลงทุนต่อให้เงินมันทำงานแทนเราบ้างเพราะว่าแต่ละบาทแต่ละสตางค์ที่เราเก็บมันกว่าจะเก็บมันได้อุ้ยมันเหนื่อยนะเหนื่อยเหลือเกินเนาะไอการที่เราเก็บเงินเก่งเป็นเรื่องที่ดีจริงครับเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยแต่ถ้าเราเก็บไว้เฉยๆก็ใช่ว่าจะดีนะครับเพราะว่าถ้าเราเก็บไว้เฉยๆมันจะมีตัวกัดกินมูลค่าเงินให้น้อยลงไอตัวกัดกินมูลค่าเงินให้น้อยลงที่ว่านี้ก็คือเงินเฟ้อครับขอยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเราเก็บเงินวันนี้100บาทถ้าเราเก็บเอาไว้เฉยๆผ่านไป1ปีมันจะเหลือ98บาทอ้าวหายไปไหน2บาทอะหลายคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยแบงค์ร้อยที่เก็บไว้วันนี้ครบ1ปีเอากลับมาดูอ่ะมันก็เป็นแบงค์ร้อยใบเดิมทำไมถึงบอกว่าเหลือ98บาทล่ะคำตอบก็คือถูกเงินเฟ้อกัดกินให้ด้อยค่าลงครับเงินเฟ้อมันทำให้กำลังซื้อลดลงถ้าจะพูดง่ายๆก็คือเงินเท่าเดิมแต่เราซื้อของได้น้อยลงเวลา1ปีอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับลองขยับไปสัก10ปีภาพมันจะเห็นชัดขึ้นอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างข้าวราดแกงตอนนี้ถ้าสมมติเราซื้อข้าวราดแกงทั่วไปก็น่าจะประมาณจานละ40บาทแต่เมื่อประมาณ10ปีก่อนนอกว่า20บาทก็ซื้อข้าวราดแกงจานนี้ได้นะไอ้สิ่งนี้มันเป็นผลของเงินเฟ้อที่สะสมมาทุกปีเงินเฟ้อมันจะทำให้ราคาสิ่งของทุกสิ่งทุกอย่างแพงขึ้นตัวอย่างที่พูดไปตะกี้ข้างต้นที่บอกว่า100บาทผ่านไป1ปีเหลือ98บาทอันนี้แหละคือกำลังซื้อที่มันลดลงดังนั้นอย่าเก็บเงินทิ้งไว้เฉยๆครับเพราะว่ามันจะด้อยค่าถูกเงินเฟ้อกัดกินเราควรจะนำไปลงทุนต่อเพื่อให้มันงอกเงยอย่างน้อยต้องได้ผลตอบแทนอ่ะกลับมาที่ผลตอบแทนอีกแล้วใช่ไหมผลตอบแทนมันเท่ากับเงินเฟ้อ ถ้าว่ากันที่ตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 2% ต่อปีไอตัวเลขเงินเฟ้อ 2% ต่อปีที่โนพูดเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับในทางทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์อะไอตัวเลขเงินเฟ้ออ่อนๆประมาณ 2% อะมันเป็นตัวเลขที่ดีครับมันเป็นตัวบ่งชี้ว่าเศรษฐกิจอะกำลังโตซึ่งมันไม่ใช่ตอนนี้แน่ๆเพราะเรากำลังเจอโควิด -19 กันอยู่อะผ่านไปการที่ได้ผลตอบแทนหลายคนอาจจะถามต่อว่าเฮ้ยแล้วไปลงทุนที่ไหนดีล่ะเอางี้ก่อนคนส่วนใหญ่เก็บเงินเมื่อก่อนโน่ก็เป็นเก็บเงินเราก็จะเก็บในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เนาะได้ดอกเบี้ยไม่ถึง 1% ต่อปีด้วยซ้ำตอนนี้ก็น่าจะประมาณที่50ตังค์ก็ 0.50% ต่อปีแล้วมันจะชนะเงินเฟ้อได้อย่างไรครับเพราะว่าเงินเฟ้ออย่างที่โน่บอกไปตะกี้ก็คือประมาณ 2%รู้ไหมครับว่าที่จริงอ่ะไอการฝากออมทรัพย์อ่ะที่จริงเราก็ลงทุนนะมันเป็นการลงทุนรูปแบบนึงเพียงแต่ว่าความเสี่ยงมันต่ำเท่านั้นเองเงินต้นมันไม่หายเท่านั้นเองอ่ะกลับมาแล้วเราจะลงทุนอะไรดีกองทุนรวมครับกองทุนรวมเป็นเครื่องมือการลงทุนที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การลงทุนสำหรับนักลงทุนทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่หรือว่ารายย่อยเพราะว่ากองทุนรวมอ่ะสามารถลงทุนได้เกือบทุกสินทรัพย์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นเงินฝากตราสารหนี้หุ้นอสังหาริมทรัพย์ทองคำน้ำมันหลายอย่างเพราะว่ามันสามารถลงทุนในสินทรัพย์ได้หลากหลายกองทุนรวมจึงตอบโจทย์ที่เราต้องการผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อนอกจากนี้นะครับจุดเด่นของกองทุนรวมก็คือความรู้น้อยไม่มีเวลาเราก็ให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวม กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการลงทุนสำหรับรายย่อยที่ต้องการนำเงินมาลงทุนในตลาดเงินตลาดทุนแต่ติดขัดอุปสรรคหลายอย่างจนทำให้การลงทุนด้วยตัวเองนั้นไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ครับอุปสรรคที่ว่ามีอยู่3ข้อหลักๆด้วยกันก็คือข้อแรกมีทุนจำกัดเมื่อเรามีทุนน้อยมีเงินน้อยเราก็จะไม่สามารถกระจายการลงทุนเพื่อลดความเสี่ยงได้อย่างดีพอ100กับ100,000 100,000มันก็ต้องได้เปรียบถูกไหมฮะอ่ะประมาณนี้อุปสรรคข้อที่2ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญในการลงทุนอันนี้แน่ๆเมื่อก่อนโนก็เป็นข้อที่3ไม่มีเวลามากพอที่จะศึกษาค้นหาและติดตามข้อมูลเพื่อใช้ในการตัดสินใจการลงทุนอันนี้หลายคนเป็นงานก็รัดตัวเนาะบางคนมีจ็อบที่2จ็อบที่3ขยันหาเงินแต่เนี่ยด้วยความที่ไม่มีเวลาที่จะมาศึกษาเรื่องการเงินการลงทุนมันก็เลยเอาเงินไปต่อยอดให้เงินทำงานไม่ได้นี่ไงครับกองทุนรวมจึงช่วยมาลดข้อจำกัด3ข้อนี้อยากซื้อหุ้นหลายตัวมีงบจำกัดต้องการผู้เชี่ยวชาญคอยดูแลพอร์ตไม่ต้องเลือกหุ้นหลายตัวด้วยตนเองไม่ค่อยมีเวลาติดตามการลงทุนและที่สำคัญนะครับมีบางบลจ.ปรับตัวให้เข้ากับยุคที่เปลี่ยนไปขยับเพดานขั้นต่ำครับที่เราต้องใช้เงินในการลงทุนเหลือเพียงแค่กองละ1บาทเท่านั้นบาทเดียวก็ลงทุนได้และกองทุนรวมในหลายๆกองทุนเลยฮะเดี๋ยวนี้โอเค ตอนนี้เรารู้จักช่องทางที่จะบรรลุเป้าหมาย1ล้านบาทแรกกันแล้วนะครับแล้ววิธีการล่ะเราจะต้องทำยังไงเราจะต้องลงทุนเดือนละเท่าไหร่ใช้เวลากี่ปีมันถึงจะได้ล้านแรกเราจะไปตอบคำถามนี้พร้อมๆกันนะครับโน่ขออนุญาตยกตัวอย่างอธิบายไปด้วยจะได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะครับตัวอย่างต่อไปนี้จะพูดถึงการเก็บเงินแล้วก็ลงทุนแบบ DCA นะครับ DCA คืออะไร DCA คือการลงทุนแบบถัวเฉลี่ยต้นทุนเป็นการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันในทุกๆเดือนอย่างเช่นลงทุนในทุกวันที่1ของแต่ละเดือนเดือนละ 1,000 บาทก็จะเนี่ยเอา 1,000 บาทมาลงทุนทุกๆเดือนอันนี้คือ DCA อ่ะงั้นตัวอย่างต่อไปที่จะยกให้เห็นภาพเลยก็คือจะกำหนดเป็นโจทย์เลยนะครับโจทย์ของเราที่จริงอ่ะโจทย์ของเรามันก็ตั้งหัวมาตั้งแต่แรกแล้วแหละว่าเราต้องการเก็บเงินล้านอันเนี้ยโน่ขอเป็นเวลาอย่างที่บอกไปตอนต้นว่ามี3ข้อสำคัญก็คือเงินต้นเวลาแล้วก็ผลตอบแทนโจทย์เราตอนนี้เราตั้งโจทย์ไว้ที่เราเอา2เงื่อนไขมาตั้งเป็นโจทย์ก็คือเงิน1ล้านบาทในเวลา10ปีอ่ะล้านแรกขอสัก10ปีแล้วกันไวกว่านี้อาจจะยากอ่ะเอาเลขกลมๆแล้วกัน10ปีให้ได้1ล้านจะต้องเก็บหรือว่าลงทุนอ่ะเดือนละเท่าไหร่เริ่มกันที่เบสิกเหตุการณ์เป็นสิ่งที่หลายๆคนทำมานานตัวโน่เองก็เคยทำนั่นก็คือฝากออมทรัพย์นะครับถ้าเราเลือกเอาเงินเก็บก้อนนี้ไปฝากออมทรัพย์ได้ดอกเบี้ย50สตางค์หรือว่า 0.5% ต่อปีถ้าจะให้ได้1ล้านบาท1ล้านแรกใน10ปีเราต้องเอาเงินไปฝากเดือนละ 8,128 บาท50สตางค์ประมาณ 8,000 นิดๆ 8,000 กับ100กว่าบาท10ปีนะครับถึงจะได้1ล้านเฮ้ยมันมีวิธีที่เร็วกว่านั้นครับอย่างที่โนบอกไปว่ามันมี3อย่างที่ช่วยกัน3เงื่อนไขที่ช่วยกันก็คือเงินต้นเวลาแล้วก็ผลตอบแทนอ่ะตะกี้เงินฝากออมทรัพย์ผลตอบแทนแค่ 0.5% ต่อปีใช่ไหมฮะตอนนี้เราขยับไปสัก 5% ก่อนแล้วกันอ่ะ 5% ถ้า10ปีจากที่เราต้องลงทุนหรือว่าฝากออมทรัพย์อ่ะเดือนละประมาณ 8,100 บาทถ้าเราลงทุนในสิ่งที่ให้ผลตอบแทน 5% ต่อปีนะครับจะเหลือเงินลงทุนแค่ 6,440 บาทจาก 8,130 เหลือ 6,440 ก็ลดลงไปเกือบ 2,000 นะ 1,000 กว่าบาทต่อเดือนเวลาเท่ากันแต่ใช้เก็บเงินต่อเดือนลงทุนต่อเดือนน้อยลงด้วยพลังของผลตอบแทน 5% จาก 0.5 มาเป็น 5% นะครับทีนี้ขยับไปเป็น 10% ลองดู 10% ถ้าภายใน10ปีเราจะเหลือเงินที่ต้องลงทุนแค่เดือนละ 4,882 บาทอ่ะปัดกลมๆอาจจะได้พูดง่ายๆประมาณ 4,900 บาทฝากออมทรัพย์ 8,100 อ่ะปัดกลมๆแล้วกัน 8,100 ถ้าไปลงทุนในกองทุนที่ได้ผลตอบแทน 5% ต่อปีก็เหลือเดือนละ 6,400 8,100 เหลือ 6,400 แล้วต่อไปถ้าเป็น 10% เหลือ 4,900 เลือกอันไหนดีอะโน่ไม่น่าถามเลยเนาะใครๆก็เลือกที่ 10% ดิอยากลงทุนแค่เดือนละ 4,900 สิถูกไหมฮะไม่น่าถามจริงโน่นะแล้วถามกลับต่ออีกมันมีการลงทุนอะไรบ้างล่ะกองแบบไหนอะที่มันให้ผลตอบแทน 10% ต่อปีอะว่ากันด้วยข้อมูลสถิติที่มันเคยเกิดขึ้นจริงๆนะครับมันเป็นข้อมูลในอดีตโอเคถึงแม้มันจะไม่การันตีในอนาคตแต่มันในอนาคตอันใกล้อะมันไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปมากกว่านี้เรามาดูนะครับว่าข้อมูลผลตอบแทนอันนี้เป็นสถิติตัวเลขที่เกิดขึ้นจริงนะครับในช่วง10ปีที่ผ่านมา10ปีล่าสุดเลยเริ่มตั้งแต่ปี54จนถึงปี63 10ปีพอดีเป๊ะหุ้นไทย Set Index ให้ผลเฉลี่ยตอบแทนประมาณ 7.94% อ่ะปัดไปก็ประมาณ 8% เฮ้ยไหนบอกว่าอยากหา10ไงโอเคได้8อ่ะพักไว้ก่อนนะ 8% ต่อปีหุ้นไทย 8% ต่อปีนะครับต่อไปไปที่หุ้นสหรัฐดัชนี S&P 500 ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 14.5% ต่อปีเฮ้ยมากกว่า 10% ต่อปีอีกแน่เป็น 14.5 แน่มากอีกมาตั้งอีก 4.5% แน่เฮ้ยเริ่มน่าสนใจใช่ไหมครับอ่ะมาดูอีกที่นึงไอ้ตัวนี้ก็เป็นประเทศหลักที่แบบน่าสนใจเลยคือจีนตลาดหุ้นจีนนะครับเป็นดัชนี MSCI China อันนี้เปรียบเสมือนตัวแทนตลาดหุ้นจีนนะครับให้ผลตอบแทนเฉลี่ย 9.95% เกือบ 10 นะอีกนิดนึงหย่อนไปนิดนึง 9.95% ต่อปีอ่ะเราก็ปัดไปก็ประมาณ 10% ต่อปีพอดีถ้าเราเอา3กองนี้ผสมลงทุนผสมผสานกันแบ่ง3กองนี้เป็น3กองทุนหลักในพอร์ตของเรามันก็จะตัวถัวกันได้ 10% พอดีนะฮะจริงๆนะลองไปกดตัวเลขดูครับมากกว่า 10% นิดหน่อยด้วยซ้ำเห็นไหมครับสิ่งที่โน่พูดมาถ้าเราลงทุนอย่างมีวินัยในกองทุนรวมหุ้นไอ้ที่โน่พูดตะกี้มันเป็น Index Fund เพราะมันอิงกับดัชนีในระยะยาวมากพอนะครับ10ปีขึ้นไปผลตอบแทนเฉลี่ยที่เราต้องการ 10% ก็จะไม่ใช่เรื่องยากเลยเห็นไหมฮะตัวอย่างที่ยกไปอันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ยกไปเหมาะกับคนที่ยอมรับความเสี่ยงได้สูงนะครับเพราะว่ามันเน้นลงทุนในกองทุนรวมหุ้นเป็นหลักถ้าคุณต้องการผลตอบแทน 10% ต่อปีกลับไปที่โจทย์เรานะครับว่าเราต้องการเงินล้านแรกภายใน10ปีและใช้เงินต่อเดือนน้อยที่สุดหมดเงื่อนไขผลตอบแทน3แบบ 0.5 5% แล้วก็ 10% 10% ตอบโจทย์ว่าลงทุนต่อเดือนน้อยที่สุดที่ 4,900 บาทแล้วถ้าคนที่เขายอมรับความเสี่ยงได้ต่ำกว่านี้ไม่เน้นที่จะลงทุนไม่กล้าที่จะลงทุนในหุ้นเป็นหลักก็ต้องปรับไปลงทุนในสินทรัพย์อื่นนะครับอย่างเช่นตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหรือว่ากองทุนผสมที่มีหุ้นแค่บางส่วนอาจจะแค่ประมาณ 50% ครึ่งหนึ่งหรือว่า 60% หรืออาจจะน้อยกว่านั้น 30% 40% นะครับแต่นั่นน่ะมันก็ต้องแลกมากับผลตอบแทนที่ต่ำกว่าก็เหมือนที่โนยกตัวอย่างไปตอนแรกแต่กี้เลยก็อาจจะปรับผลตอบแทนที่เราคาดหวังจาก 10% ก็เหลือเป็น 5% พอ 5% ปุ๊บถ้าอยากได้1ล้านแรกใน10ปีแรกเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้เงินลงทุนเพิ่มขึ้นมาหน่อยก็เป็น 6,400 บาทโดยประมาณทั้งหมดทั้งมวลนี้ถึงท้ายที่สุดแล้วหวังว่าจะไม่งงกันนะครับมันก็อาจจะมีตัวเลขนิดนึงแล้วก็ที่หวังเป็นอย่างยิ่งเลยครับหวังว่าการยกตัวอย่างการที่โน่เอามาเล่ามาพูดให้ฟังในวันนี้ครับจะเป็นแนวทางในการเก็บเงินล้านแรกเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็หวังว่าจะนำไปประยุกต์ให้เกิดผลจนได้เงินเก็บล้านแรกกันจริงๆนะครับส่วนตอนหน้าโน่จะเอาอะไรมาฝากก็รอติดตามกันนะครับส่วนวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ